การยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะยื่นมือช่วยเหลือใคร อย่าลืมเช็คความพร้อมของตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถช่วยเขาได้แค่ไหน เราเคยเจอบางคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่สุดท้ายกลายเป็นตัวเองที่ต้องมานั่งจมทุกข์เอง เพราะถูกคนที่ช่วยด้วยความหวังดีด่าเสียๆหายๆหมด เพียงเพราะเขาไม่สามารถช่วยในสิ่งที่ผู้ขอให้ช่วยได้ คุณอาจคิดว่าบนโลกใบนี้ มันจะมีพวกงี่เง่าประเภทนี้อยู่จริงๆหรอ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่จริงๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อไม่ให้ทุกคนกลัวการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพียงแต่ทำขึ้นเพื่อให้เราเช็คความพร้อม และเตือนสติตัวเองอยู่เสมอก่อนจะช่วยเหลือใคร ว่าตัวเรามีความพร้อมในการรับมือและช่วยเหลือคนอื่นมากแค่ไหน เปรียบเทียบเหมือนเราเห็นคนจมน้ำแล้วเราโดดลงไปช่วยเขาทั้งๆที่เราว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าไม่รอดตายขึ้นมาได้ทั้งคู่ไม่มีใครสรรเสริญคุณนะคะ เขาจะด่าตามหลังคุณด้วยว่าเป็นพวกทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง การช่วยเหลือคนอื่นก็เช่นเดียวกันคะ เราควรช่วยเขาเท่าที่เราจะช่วยได้ไหวเท่านั้น อย่าได้พยายามคิดการใหญ่หรือคิดแทนพวกเขาเลย เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อเราพูดออกไปในตอนที่เขาไม่ต้องการ นอกจากเขาจะไม่สนหรือตั้งใจจะนำไปปรับใช้แล้ว เขาอาจจะมองคุณเป็นคนนอกสายตาผู้น่ารำคาญ ที่ชอบถามอะไรเซ้าซี้หรือแนะนำอะไรที่ไม่ควรแนะนำนะคะ